เจาะลึกปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้าน ปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านค่ะ เกิดจากการที่มีผมหลุดร่วงก่อนเวลาอันควร และวงจรชีวิตของเส้นผมเนี่ยสั้นลงนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการที่ต่อมการสร้างเส้นผมเนี่ยหยุดการทำงานลงค่ะ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนค่ะ ภาวะความเครียด การเจ็บป่วยนะคะ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์หรือสารเคมีที่รุนแรงต่อหนังศีรษะมากเกินไปค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ค่ะ ก็ส่งผลให้เกิดผมร่วง ผมบางหัวล้าน ทางแก้ปัญหาผมร่วง ผมบางที่ตรงจุดและปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการดูแลเส้นผมให้ถูกวิธีนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อเส้นผมนะคะ การพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ หลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ หลีกเลี่ยงความร้อนหรือสารเคมี และที่สำคัญค่ะ นั้นอยากจะแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ เปปไทด์ My Organic Hair Tonic ค่ะ เขาเป็นเปปไทด์แล้วก็เป็นออร์แกนิกนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยในการลดผมร่วง ผมบางกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมได้ถึง 214% ใน 10 วันค่ะ นั่นมั่นใจมากๆเลยค่ะว่าเปปไทด์ My Organic ตัวนี้นะคะ จะลดปัญหาผมร่วง ผมบางของคุณได้อย่างตรงจุดค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลในเรื่องของผมร่วง ผมบาง แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตเลยค่ะ นั้นอยากแนะนำให้เปิดใจลองใช้เปปไทด์ My Organic ตัวนี้มากๆค่ะ นั่นการันตีเลยค่ะว่าทุกคนจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังกังวลเรื่องผมร่วง ผมบางทักมาปรึกษาปัญหากับนาและก็ทีมผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะ